ครับ
valentine เหรอโอ้ยกำลังจะคิดว่าพาใครไปจูจีดี คุณลูกหรือคุณสามี ก็คิดว่าเราไปกันทั้งครอบครัวดีกว่า เพราะว่าเราครอบครัวใหญ่ก็คือพ่อแม่ลูก ฉะนั้นก็ไม่หนีคอนเซปต์รักสามีและลูก
ครับ
valentine ปีนี้ก็จูจีกับแฟนนะครับไม่ทำอะไรอ่ะ
ครับ
valentine เหรอคะยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่า valentine วันที่ 14 นี่กลับลำปางนะคะ แล้วกลับมาแฟนก็ไปอยู่ต่างจังหวัดไม่กลับมานะคะ ก็เลยต้องอยู่
ครับ
valentine อะครับก็ทำงานครับ <laughs> เดี๋ยวมาร้องเพลงที่พารากอนนี่แหละครับกับเพื่อนๆอีกหลายคนครับผม
ครับ
valentine ปีนี้ก็คงล้างหน้าแปรงฟันครับผมกินข้าวกินปลานะครับผมแล้วก็ไปเที่ยวกับคุณแม่ครับน่าจะเป็นข้าวคุณแม่มากกว่าเพราะอยู่คุณแม่สองคน
valentine ปีนี้นะครับไปเป็นพิธีกรงานวิวาห์ใต้สมุทรที่จังหวัดตรังนะครับ ก็คงไม่ได้ฉลองกับใครเขาหรอกครับ เพราะว่าแฟนคือเงิน แฟนคืองานบรรดาไทยทำอะไรบ้างครับ
ไม่ได้ทำค่ะ ก็มีงานจะทำงานเสร็จแล้วคงกลับไปนอนบ้าง
เติ้ลครับ valentine เติ้ลทำอะไรบ้างครับ
valentine ครับ valentine นี้ต้องไปอยู่เฝ้าบ้านครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไป valentine ที่ ฮ่องกงครับ ผมก็ต้องอยู่เฝ้าบ้านกับหมาครับ สวยมากเลยครับ
ทำอะไรครับ
ทำงาน
ครับ
valentine ปีนี้ อยู่กับที่บ้านครับ เพราะว่า มีงานนิดหน่อยครับก็เลยชวนที่บ้านไปด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันอะไรเงี้ย ตามภาษาคนโสด